สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอค่ะ คลิปนี้นะคะ ขวัญก็จะมาทำน้ำเต้าหู้ ซึ่งน้ำเต้าหู้ของขวัญเนี่ยวันนี้ก็จะมาทำในสูตรพิเศษนั่นเองค่ะ สูตรพิเศษยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปรับชมกันนะคะ
ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์
ก่อนอื่นเดี๋ยวขวัญจะเล่า
กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับบ้านกรุ๊ปโอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้มาทำน้ำเต้าหู้อย่างง่าย แค่สัมผัสปลายนิ้วก็ได้ดื่มแล้ว ซึ่งน้ำเต้าหู้ที่จะทำก็จะทำด้วยเจ้าเครื่องนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าเครื่อง Tefal มีอะไรมาให้เราบ้างนะคะ มาแกะกล่องกันดูเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นฐานของตัวเครื่องค่ะ ส่วนตัวที่2นี้นะคะจะเป็นโถปั่นนั่นเองค่ะ และตัวต่อไปก็เป็นด้ามคนส่วนผสมนั่นเองค่ะ ในกล่องนะคะก็จะมีตะกร้ามาให้เราด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นตะกร้าเล็กๆไว้ให้เราใส่ของไว้สำหรับนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักนึ่งหรือไก่หรือเนื้อสัตว์ที่เราจะนำไปนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วนเอกสารที่เห็นเล็กๆ อันนี้ก็คือคู่มือของการใช้งานของเครื่องนะคะ ว่าสามารถทำเมนูอะไรได้บ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำน้ำเต้าหู้และการใช้เครื่องการทำงานของเครื่องนี้กันเลยค่ะ ถั่วที่ใช้ทำน้ำเต้าหู้นะคะ จะใช้ถั่วยี่ห้อนี้ค่ะ ถั่วไร่ทิพย์จะเป็นแบบเต็มเม็ดก็ได้ หรือจะเป็นแบบ ซีกก็ได้นะคะ ถั่วเหลืองซีกได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ ใช้ทั้งหมด2ถ้วยเนาะวันนี้ใช้2ถ้วยเลย ล้างถั่วเหลืองให้สะอาด 2-3 รอบนะคะ หรือล้างจนน้ำใสเลยค่ะ ล้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะ แช่ถั่วไว้เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้สัก4ชั่วโมงค่ะ พอครบ4ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็นำมาล้างอีกรอบหนึ่งแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำไว้เลยค่ะ ขวัญใช้กะเอานะคะ เราแช่ไป2ถ้วยตวงใช่ไหมคะ ก็จะแบ่งปั่นทั้งหมด3รอบนะคะ เนี่ยค่ะ แบ่งทั้งหมด3รอบค่ะ จะตักไปประมาณ1ทัพพีนะคะ2ทัพพี 3ทัพพี เราจะใส่ไปที่ ใส่น้ำไปที่ 1,250 ml แล้วกันค่ะ 1,250 นะคะ เติมน้ำสะอาดนะคะ เครื่องนี้ทำงานง่ายมากๆ สะดวกมากๆเลยค่ะ ใส่ไปที่ 1,250 ml นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเครื่องมันทำงานยังไง เดี๋ยวดูกันค่ะ ก็จะปิดฝา ให้สนิทเลยนะคะ กดให้ลงล็อกค่ะ กดปุ๊บ เราก็จะปิดตรงหัวนี้นะสำคัญ พอปิดหัวปุ๊บ ตอนนี้เดี๋ยวขวัญดูก่อนสวิตช์ไฟทำงานแล้วนะคะ สวิตช์ไฟทำงานแล้ว ถ้าเราปิดตรงนี้ปุ๊บ เครื่องเขาจะทำงานทันที เครื่องก็จะทำงานทันที เดี๋ยวเราจะกดตรงนี้นะคะ multigrain milk นะคะ ปั่นละเอียดเป็นน้ำเต้าหู้เนาะ multigrain milk กดไปค่ะ เขาจะใช้เวลาในการทำ30 นาทีนะคะ แล้วกดปุ่มสตาร์ทค่ะ กดปุ่มสตาร์ทปุ๊บ เครื่องเขาจะทำงานเลย อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราปล่อยให้เครื่องเขาทำงานไปเลยค่ะ 30 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกัน เครื่องเขาจะทำงานแบบนี้นะคะ ปั่นๆหยุดๆนะคะ เป็นปกติค่ะ ผ่านไปยังไม่ถึง 10 นาทีนะคะ เจ้าเครื่องนี้ก็ทำงานไปแล้ว ปั่นไปแล้วนะ คือเขาก็จะทำความร้อนไปในตัวนะ เครื่องนี้เขาจะทำงานต้มน้ำถั่วเหลืองของเราต้มให้สุกไปเลยค่ะ เราไม่ต้องมาต้มมาอีกทีนึงนะคะเนี่ย คือต้มเสร็จ จบเสร็จภายในโถเดียวเลยค่ะ ถามว่าใส่น้ำเยอะได้ไหม ก็ถ้าจำเป็นนะ ก็ไม่อยากจะให้ใส่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าถ้ายิ่งเราใส่เยอะเวลาเขาทำงานแล้วเครื่องเขาทำความร้อนใช่ไหม น้ำเขาก็จะทะลักออกมาจากตรงนี้นะทุกคน น้ำมันก็จะทะลัก น้ำก็จะออกมาหกหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นก็อย่าใส่เยอะค่ะ
ล้น
เพราะใส่ 1,500 นะ มันก็เลยล้นน้ำใส่เยอะเกิน ตอนนี้ เครื่องทำงานเสร็จ ตอนนี้เครื่องก็หยุดทำงานแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเปิดเลย เราก็จะได้ โอ้โห น้ำเต้าหู้อย่างร้อนเลยนะคะ ตอนนี้ ร้อนมาก ร้อนจนควันขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยว กลิ่นเขาจะมีความหอมนะคะ แล้วก็รสชาติค่อนข้างละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้กากเขาก็ค่อนข้างมีนะคะ ถ้าใครไม่ชอบดื่มพร้อมกากก็เดี๋ยวไปกรองกันก่อนค่ะ ถ้ากรองด้วยกระชอนอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่า เขาปั่นละเอียดมากเลย มันก็จะเหมือนกับถ้าเหมือนไม่ได้กรองค่ะ ต้องกรองด้วยผ้าขาวบางอีกชั้นหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้มันร้อนมาก พร้อมดื่มได้เลยนะคะ อันนี้คือพร้อมดื่มได้เลย อันนี้คือกากเขานะคะ จะค่อนข้างละเอียดมากเลย ละเอียดมาก นะคะ 1 2 1,000 1,000 นี่ค่ะ มันติดเกรด ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมก่อนนะว่าเป็นยังไง ใครชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ก็ปรุงชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าใครอยากได้ น้ำเต้าหู้เยอะๆ สูตรทำขายเพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำเติมเครื่องได้เลยนะคะ อันนี้เราไว้ดื่มเพื่อสุขภาพนะ เราจะไม่ทำหวานมาก จะเติมน้ำตาลแค่1ช้อนโต๊ะพอค่ะ ในขณะที่เราเติมน้ำตาลไปแล้วก็เคี่ยวไปค่ะ เคี่ยวให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ หลังจากที่น้ำตาลทรายละลายแล้วเดี๋ยวก็ยกแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ วิธีการล้างก็ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้ถอดออกมาได้เลยเห็นไหม ทำความสะอาด เขาก็จะมีแปรง กดปุ่มเหลือง กดปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาปุ๊บ เราเอานี้ออกมา นะคะ โอ้โห อะไรจะสะดวกสบายปานนั้น เราก็ล้างได้ แปรงเข้าไป ล้างโคตร ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะสำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ